นานๆกินเทื่อพี่น้อง แต่ปลาหลดนี่ผมบ่ได้กินนานแล้วพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนครับมื้อนี้พ้อกับผม อิแอบแซบ ได้อาหารแบบบ้านๆมีอีกแล้วพี่น้องอาสานอาหารอิสานบ้านเฮาพี่น้อง ต้มปลาหลดพี่น้องหนึ่งมึงปลาหลด นี่ครับปลาหลด ต้มปลาหลดใส่ใบบักขามอ่อนนะฮะต้มส้มนะต้มส้มปลาหลดนี่มึงพี่น้อง โอ้ได้มาบักหลายโลกลัวพี่น้อง <laughs> มีตัวงามๆมากินครับตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่วแบบเผ็ดๆเนี่ยอันนี้ต้มแบบใส่ใบบักขามอ่อนนะครับโอ้นัวแห้งพี่น้อง กะแต่ก่อนที่แสบนะครับก่อนที่แสบครับต้มปลาหลดนะฮะ ขออนุญาตพี่น้องที่เก่าด้วยครับขออนุญาตแก่ข้าวกัน ก็รบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบบ่ว่าที่เมืองทางช่องทางของ Facebook หรือเมืองทางช่องทางของ YouTube นะฮะ ซื้อสอง อิแอบแซบนะพี่น้องซื้อเดียวกันก็กดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขออนุญาตด้วยพี่น้องได้ <laughs> ปลาหลดกันจังสีแสบ ไหนมากินกันนี่ครับพี่น้องข้าวเหนียว นี่ครับ เปิดฝากระติบข้าวเหนียวเลย มีตำถั่วมีมีผักกาดจอมมากินนำพี่น้องแล้วก็ผักแพรวนะครับผักมีสองอย่างพี่น้อง ตำถั่วนี่ก็เป็นผักเกลือนพี่น้อง แล้วสดน้ำมันหวานเลยพี่น้องต้มมาใหม่ๆพี่น้อง ต้มปลาหลดนี่แม่บ้านมันต้มให้พี่น้อง วันนี้ต้มเองล่ะเพิ่นต้มแซ่บนะ อืม โอ้ยมีแห้งครับ โดนละพี่น้องบ่ได้กินปลาหลดนะฮะ หายากพี่น้อง ได้ปลาหลดมานี่โอ้ยถึกปากเลย อืม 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 โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อืม อืม โอ้เนื้อมันๆเลยพี่น้อง อืม นานๆกินเทื่อพี่น้อง แต่ปลาหลดนี่ผมบ่ได้กินนานเลยพี่น้อง อืม อืม เปื่อยพี่น้อง เอาที่รูดกิน อืมเอาแต่เนื้อมัน อืมเอากากมันออกจักหน่อยเลยพี่น้อง อืม โอ้โดนๆกินแซ่บเลยพี่น้องปลาหลด แต่ผมอยู่ที่หายากอยู่พี่น้อง อืม ตัวหน่อยครับ กินเรื่องกระดูกเลย กินกากมันก็ยำได้อยู่ดอก ตากแดดทอดพี่น้อง แซ่บเพื่อน อืม มันสดน้ำแห้งแซ่บ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ เอาเนื้อพี่น้อง กางมีแข็งเติบอยู่ มันยะ โอ้ กินกับตำถั่วแซ่บพี่น้อง เข้ากันครับ โอ้ย แซ่บจับ โอ้แซ่บเลยพี่น้อง เนื้อออกหอมๆมันๆเลย อืม ไม่อยากยำกลางเลยพี่น้อง <laughs> เอาตัวใหญ่ กลางตัวใหญ่มันสิแบบยะๆอยู่ โอ้ มันได้กินเถื่อแสบเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ก็ดึงเอาเนื้อมันออกก่อนพี่น้อง กลางมันยำได้แต่มันยะพี่น้องเอาแบบเนื้อมากินก่อน ถ้าตัวใหญ่นะครับตัวน้อยก็ยำกลางไปเลย พี่น้อง อืมเข่าแม่ติดมือครับ อืม อืม ก็ไม่ว่าหรอกอืม ตัวตำหนิพอดีพี่น้องยำ อืม อืม ครับติดมือ อืม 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 นัวๆเลยพี่น้องเด้อ อืม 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 โอ้ นั่นกินเถื่อพี่น้อง ต้มปลาหลดนะครับ ต้มแบบบ้านเฮา นานๆกินเนี่ยแซ่บ อืม โอ้แซ่บเลยพี่น้องแซ่บหลายเลย ครับครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาแซ่บครับต้มปลาหลดนะฮะต้มปลาหลดใส่ใบบักขามครับกินกับตำถั่วแบบเผ็ดๆแซ่บๆเลยพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วบ่ได้คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังนะฮะเข้ามารับชมซื่อมันก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวนะพี่น้องเนาะการรักษาสุขภาพนะครับ หน้าหนาวก็ อาบน้ำแต่หัววันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่แม่นหนาวบ่อาบน้ำนะครับอาบน้ำก็ได้นอนแบบอุ่นๆนะพี่น้อง ครับก็ดูแลสุขภาพกัน ครับก็คือเก่าพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอิแอบแซบบ่ว่าจะเป็น อ่าช่องทางทาง YouTube หรือว่าช่องทางทาง Facebook นะฮะคือช่องอิแอบแซบครับชื่อช่องเดียวกันนะครับชื่อเดียวกันเลยก็กดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ